Vlad and Niki.
อ่าฮ่า
<laughs> สวัสดีจ้า
ฮะ นี่ผมดูอยู่นะ
แม่ชอบสีชมพูนี่นา
หืม
หา นี่ สีชมพูดีกว่า
ไม่สีดำดีกว่า
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
ว้าวนี่ห้องสีชมพูของแม่นี่นา เย้
นี่ห้องสีดำของผมเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ
โอ้
้
สีดำเหรอ
ว้า
โอ้
นี่เตียงผมเอง สีดำดีกว่า
ว้าว ชะ อ่า อืมได้เวลาแต่งหน้าแล้วจุ๊บ No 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 no
อืมโอ้ <coughs> อา อุ้ย
นี่วลาด
<laughs> โอ้
Hello.
หิวเหรอ
ฮะ
ไป Oh no!
หวัดดีน่ารักจังเลย
No!
อืม
แม่ครับขอไขควงหน่อย
ฮะโอเค อืมดีจัง
ฮะ อืม
ดูดีจังแม่ชอบสีชมพู
ไม่เห็นจะดีเลย
ทำไมล่ะ
สีดำสิครับ ไม่ใช่สีชมพูของแม่
ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค
เย้ โอ้สีชมพู
อืมโอ้ไปกันเลย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นี่วลา ฮะ ว้าวลูกบอลสีชมพูดีกว่า
ฮะ
อืม แม่หิวแล้ว โอ้สวัสดีค่ะขอสั่งหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ว้าว
ดูสิอาหารสีชมพูล่ะ
ไม่อะอาหารสีดำดีกว่า
ฮ่า
หยุดนะ เราต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะแน่นอนจ้ะ โอ้
อืมรอบถัดไป ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
สุดยอด อุ๊ย
โอ้ต้องเช็ดด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ เอ๊ะ อีกแล้ว โอ้แม่ครับแม่
โอ้ โทษทีจ้ะ
ทุกสีก็ดีนะแต่ทุกคนมีสีโปรดอยู่แล้ว
แม่ชอบสีชมพู
แต่สีดำดีกว่านะอือฮึ
โอ้ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
Okay.
โอเคมาแล้วจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะอ้าว มัม อ๋อ แม่ครับช่วยด้วยฮะนิกกี้เหรอแม่ครับ ป้อนลูกหน่อยโอเค อืม เกิดอะไรขึ้นอะนิกกี้ นี่จ้ะ อ๋อ ขอบคุณครับแม่ไม่เป็นไรจ้ะอ๋อ
แม่ครับ
โอ้รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนิกกี้เดี๋ยวแม่กลับมาคริสมีอะไรเลยจ๊ะอ๋อสะพานพังแล้ว เดี๋ยวแม่ซ่อมให้เองนะ อ๋อหนึ่งและสอง โอ้ว้าว ใช้ได้แล้วโอ้ <laughs> ลูกรัก แม่ครับช่วยด้วยฮะวลาดเหรอรอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวโทรกลับช่วยฉันหน่อยสิโอเค โอ้ แม่ครับช่วยผมด้วย ได้สิจ๊ะ เจ๋ง โอ้ย ขอบคุณครับแม่โอ้ด้วยความยินดีจ้ะลูกรัก
แม่ครับมาเล่นกับผมหน่อยแม่ครับ
จ๋า โอ้ลูกชนะแล้ว
ขอโทษนะครับแม่แม่แม่ แม่แม่ แม่แม่
ฮะโทษทีนะจ๊ะนิกแม่ต้องไปแล้ว
โอเคครับ
โอ้ โอ้ยถึงเวลานอนแล้ว
อะ
ขอเธอถึงเวลานอนแล้วลูก โอ้โอเคนิกกี้เหรอโอ้
แม่ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่ครับช่วยด้วย
แม่แม่ครับช่วยด้วยแม่ครับแม่ครับแม่
แม่ครับ
แม่ครับ
นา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 คริสเป็นอะไรล่ะลูกทำอะไรอ่ะคริสลูกทำอะไร พ่อระวังด้วยนะ